วาลียังไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่เอ็งไม่ต้องไปไหนเลยนะอยู่เคลียร์กับพ่อก่อน
โอ้ยพ่อ ฉันไม่สบายอยู่อ่ะ ปวดหัว เราคุยกันมาหลังเนาะ
นี่เอ็งไปต่อยมวยหญิงมาเหรอ
บ้า พ่อมาจากไหน ใครบอกฟังใครมาหรือเปล่ามาใส่ร้ายฉันมั่วซั่วไม่ได้น่ะ
น้องตุ้มน่ะมันโทรมาบอกข้า มันโทรมาหาข้าว่าอยากจะได้เองไปอยู่ในค่ายข้าก็เลยถามว่าทำไมมันถึงยอมบอกความจริง นี่เองไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างอะตอนลับหลังข้าเนี่ยแล้วแบบเนี้ยข้าจะเชื่อใจเองได้ยังไงวะ
ก็ฉันก็แค่อยากจะช่วยพ่อน่ะ ใช้หนี้ตาออสแล้วก็หนี้ที่ พ่อไปติดไว้นิดๆหน่อยๆอ่ะ
นี่เอ็งอย่าบอกนะว่าเอ็งน่ะไปหรือโต๊ะทำงานพ่อ
ปากไม่มีหูรุ่นจริงเลยเปรี้ยว
ข้าห้ามอะไรเอ็งไม่เคยเชื่อเลย ข้าแค่ขอให้เอ็งมาดูแลค่าย เอ็งก็บอกว่าให้เชื่อใจเอ็งแล้วแบบเนี้ยข้าจะเชื่อใจเอ็งได้ยังไงเนี่ย
ก็ที่ฉันทำอ่ะพ่อ ฉันแค่อยากให้พ่อเห็นว่าถึงฉันเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็ทำได้ทุกอย่าง
ข้าไม่ต้องการเว้ย
พ่อ
แล้วที่เอ็งทำอยู่เนี่ย มันทำให้ข้าเนี่ยรู้สึกว่า เหมือนว่าข้าเนี่ยเป็นพ่อที่ใช้ไม่ได้ดูแลเอ็งได้ไม่ดีถึงต้องให้เอ็งเข้ามาช่วย และไอ้เรื่องมวยอย่างหนึ่งข้าเคยเตือนเองแล้วใช่ไหมแต่เองก็ไม่ยอมทำตาม
ก็มันเป็นสิ่งที่ฉันทำได้อะพ่อ
แต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เองตายได้เหมือนกันอาเองก็ตายแบบนี้ไปคนละข้าไม่อยากเสียใจอีก
งั้นพ่อก็เลิกชกมวยสิเลิกกันให้หมดนี่แหละเพราะฉันก็ไม่อยากเห็นพ่อตายเหมือนกัน
นี่เอ็งหยุดเลยนะไม่ต้องมายอกย้อนไม่ต้องมาเถียง
พอเถอะครับครู
มันไม่ใช่เรื่องของเอ็งเอ็งไม่ต้องมาเสือกไอ้ฟ้า
จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกครับ ที่เปรี้ยวขึ้นชกจริงๆแล้วเปรี้ยวไม่ได้อยากทำหรอกครับ แต่ผมเองนี่แหละครับที่บอกให้เปรี้ยวทำ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
มันจริงเหรอวะไอ้ฟ้า
ผมบอกเปรี้ยวว่า ไหนๆครูก็ไม่อยู่แล้วนี่เป็นโอกาสที่เปรี้ยวจะได้ขึ้นเวที ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วครับ แล้วผมก็บอกกับเปรี้ยวอีกว่า ไม่ต้องกลัวครูรู้เพราะผมจะไม่พูด แต่ในเมื่อตอนนี้ครูรู้แล้ว ก็ช่วยไม่ได้ครับ
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
นี่มันเรื่องจริงไงเปรี้ยว
ผมพูดความจริงไปแล้วครับครู แล้วแต่ครูนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่แปลกครับที่ครูจะไม่เชื่อ เพราะปกติแล้วครูก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อใจอะไรใครง่ายๆอยู่แล้ว โดยเฉพาะผม ทั้งๆที่ผมพยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอด ว่าผมขึ้นชกได้ แต่ครูก็ไม่เคยเชื่อใจผมเลย และครูก็ไม่เคยสอนอะไรผมเลย ผิดกับคนอื่นที่เขาเห็นในความสามารถของผม เห็นในฝีมือของผม
ก็ข้าบอกอีกแล้วใช่ไหมว่าเสร็จจากไฟเนี่ยข้าจะสอนเอง
มันสายไปแล้วครับครู ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะไปอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวผม ผมจะไปอยู่กับเสี่ยสำราญ
เองเพิ่งชนะแค่ครั้งเดียวเองอย่าโอหังไปหน่อยเลย อนาคตของเองอะยังอีกยาวไกลไอ้ฟ้า
แต่อยู่ที่นี่ผมมองไม่เห็นอนาคตเลยครับ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย มวยผมก็ไม่ได้เรียนกับข้าวกับปลาก็ตามมีตามเกิด กว่าจะได้กินดีๆทันทีก็นู่นนะครับ ต้องชกชนะถึงจะได้ นักมวยในค่ายก็ไม่ชอบขี้หน้าผม แต่ครูก็ไม่ทำอะไรเลย แล้วครูจะให้ผมอยู่ที่นี่ ที่ผมมองไม่เห็นอนาคตไปทำไมล่ะครับ แบบนี้ค่ายในขนมต้มไปไม่รอดหรอกครับ
เฮ้ย กูเคยหวังกับมึงเอาไว้ ว่ามึงจะเป็นนักมวยที่ดีได้ แต่ถ้ามึงคิดอย่างนี้กับกู กูก็ไม่รู้จะคิดอะไรกับมึง มึงออกจากค่ายกูไปเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาอีกไอ้ศิษย์เนรคุณ
ผมลาแล้วครับครู
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าครูหรอกมึงรีบออกไปเลยไป
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เล็ก
เฮ้ยแล้วหนักหัวใครวะ
ทำไม